เจอเพื่อนแซวไม่เปิด อ้าวมาแล้วอ้าว เนี่ย เอาเลย อาจารย์อัด
ครับ
ทุกคนนะ มันต้องเริ่ม นะคนไหนไม่เปิดหน้าต้องเริ่ม present ใหม่ นะ
โอเคครับผมก็ จะ present เรื่องสมถกรรมฐานทั้ง8หมวดนะครับก็เป็น วิธีการปฏิบัติกรรมฐานที่ เขาเรียกว่า คือในทางในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีวิธีหลายวิธีครับที่ หลายหลักธรรมที่ทำให้เราเนี่ยเกิดสมาธินะครับแล้วก็หลักๆที่เราควรจะรู้ก็จะเป็น แบบเป็น8หมวดย่อยๆนะครับผม ครับ อันแรกนะครับก็กสิณ10นะครับก็เป็นการเพ่งกิเลสทั้งหมด10อย่างนะครับ เช่นดินน้ำลมไฟต่างๆนะครับหรือว่าแสงสว่าง เป็นต้นนะครับ สาเหตุที่เราต้องเรียนรู้นะครับเพราะว่าสมถกรรมฐานเนี่ยหมายถึง การบริหารจิตใจนะครับ ที่เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดสมาธินะครับเพราะว่าถ้าเรามีสมาธิเนี่ยเราก็ จะทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีสตินะครับแล้วก็ไม่ฟุ้งซ่านเนาะมีสมาธิจดจ่อครับ อันที่สองนะครับสุภาษิตนะครับเป็นการ เพ่งของไม่งามนะครับ ก็คือพวก
เสียงอะไรดังมากเลย
ศพต่างๆพอดีอยู่ที่ร้านครับ
อ๋อโอเค
น้าเปิด ประตูครับ ก็เป็นการเพ่งพวกศพสิ่งที่น่าเกลียดนะน้ำหนองศพที่น่าเกลียดนะครับพวกมีเลือดมีหนองเป็นต้นนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดนะครับ
ง่าย
สิ่งส่วนที่3นะ อนุสติ10นะครับก็เป็นการระลึกถึง ของสิ่งบางสิ่งบางอย่างนะครับเช่นระลึกถึง คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมแล้วก็คุณของพระสงฆ์ เป็นต้นนะครับ อันต่อมานะครับอัปปมัจญา4นะครับก็เป็นการแผ่เมตตาให้กับสรรพสิ่งเพื่อให้เกิดสมาธินะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับบทแผ่เมตตาหรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่สัพเพสัพพะอืม
โอเคโอเคครับผม
หรือ
ครับสิ่งที่5นะครับก็ส่วนที่5นะครับก็คือ อัปปมัจญา3นะครับก็คือสิ่งที่เราเรียนวันนี้เองนั่นเองนะครับก็คือพรหมวิหาร4เนาะ
ใช่
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วก็เป็นส่วนที่ย่อยออกไปต่างหากก็คืออุเบกขา6อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนต่อมานะครับอาหาเรปฏิกูลสัญญานะครับก็เป็นการพิจารณาอาหารที่เรากินเข้าไปว่ามันเป็นของไม่งามนะครับเป็นเพียงสิ่งที่กินเพื่อดำรงชีวิตหรือเปล่าหรือว่า เราบริโภคเพื่อที่ ทำให้มันไม่เกิดประโยชน์หรือไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ต่อมานะครับจตุธาตุวัตฐานนะครับก็เป็นการพิจารณาธาตุในร่างกายทั้ง5นะครับ
ดินน้ำลมไฟนะ
ใช่ครับดินน้ำลมไฟว่าเราเกิดและดับไปเนี่ยจะช่วยยังไง คือ การปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยมันจะช่วยยังไงนะครับผม อันสุดท้ายนะครับอทูปกรรมฐานสี่นะครับก็เป็น
อืม
พิจารณาทุกอย่าง ทุกสิ่งคือความว่างเปล่านะครับก็คือเหมือนคล้ายๆจุดนิพพานหรือเปล่าครับอาจารย์
อืมประมาณนั้นแหละ
ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับผมก็ส
อืมโอเค
มถกรรมฐาน8หมวดก็เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้ในเบื้องต้นครับ ขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอ